สวัสดีค่ะ พบกับครูป๊อปเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 ของสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอนในวันนี้ ครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่น เพื่อที่จะทดสอบความรู้ที่นักเรียนได้เรียน จากคลิปที่ 1 และคลิปที่ 2 นั่นเองค่ะ โดยเกมชื่อว่าเกม Hangman หรือที่เรียกกันว่าเกมเพชฌฆาต โดยกติกามีอยู่ว่าครูจะเลือกคำศัพท์ให้นักเรียน ทีละ1คำ แล้วขีดตามจำนวนตัวอักษรของคำศัพท์นั้น เช่นคำว่า music ครูก็จะขีด 5 ขีด แล้วให้นักเรียนทายตัวอักษร ถ้าทายถูกก็รอด ถ้าทายผิดก็จะโดนแขวนคอ โดยครูจะวาดรูปภาพคนถูกแขวนคอทีละส่วน ดังนี้ หัว ตัว แขนซ้าย แขนขวา ขาซ้าย ขาขวา คนไหนถูกแขวนคอก็จะเป็นคนแพ้นะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราไม่ได้เข้าเรียนตามปกติ เราก็เล่นกันแบบในหน้าจอก็แล้วกันเนาะ เรามาดูคำที่1กันดีกว่าค่ะ คำที่1มีอยู่5ขีด นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะว่าเป็นคำอะไร ถ้านึกไม่ออกครูใบ้ให้แล้วกันค่ะ จะมีตัว S อยู่ตรงกลาง นึกออกไหมคะ เรามาดูคำใบ้ตัวที่2กันดีกว่า ตัวสุดท้ายเป็นตัวอักษร C นึกออกแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ music music คือวิชาดนตรี มาดูคำศัพท์ในข้อที่2กันดีกว่าค่ะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนเห็นขีด3ขีดก็จะตอบได้แน่นอน จะเป็นวิชาอะไรนั้น เรามาดูคำใบ้ตัวที่1กันค่ะ มีตัว T คิดออกแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่า arts หรือวิชาศิลปะ มาดูข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3จะมีขีดทั้งหมดอยู่กี่ขีด ลองนับกันสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 จะมีขีดอยู่ทั้งหมด7ขีด 7ขีดเนี่ยจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรได้บ้าง ลองนึกดูสิคะ ถ้านึกไม่ออกครูมีคำใบ้ตัวที่1มาให้นักเรียนดูกันค่ะ คำใบ้ตัวที่1จะเป็นตัว N อยู่ในขีดที่2 นึกออกหรือยังคะ อ่ะ ถ้านึกไม่ออกลองดูคำใบ้ตัวที่ 2 กันเลยค่ะ คำใบ้ตัวที่ 2 เป็นตัว S อยู่ในขีดที่ 6 ใช่แล้วค่ะ English วิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง คำศัพท์ในข้อที่ 4 มีอยู่กี่ขีดคะ นับสิ one two three four five six seven 7 ขีดเหมือนกับข้อที่ 3 เลยค่ะ นักเรียนลองนึกดูสิคะว่า 7 ขีดเนี่ยจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรได้บ้าง นึกออกไหมคะ อ่ะ มาดูคำใบ้ตัวที่ 1 จะเป็นตัว C อยู่ในขีดที่ 2 พอจะนึกออกไหมคะ อ่ะ ดูคำใบ้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีตัว N อยู่ในขีดที่ 5 ใช่แล้วค่ะ คำว่า science science วิชาวิทยาศาสตร์ มาดูคำศัพท์ในข้อที่ 5 กันเลยค่ะ ข้อที่ 5 จะมีขีดอยู่ทั้งหมดกี่ขีดคะ ลองนับดู one two three four five six seven eight nine จะมีทั้งหมดอยู่ 9 ขีด แล้วจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรคะ นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกเรามาดูคำใบ้ตัวที่ 1 กันเลยค่ะ คำใบ้ตัวที่ 1 เป็นตัว C อยู่ในขีดที่ 1 นึกออกหรือยังคะ อ่ะ นึกไม่ออกลองดูคำใบ้อีกตัวหนึ่งค่ะ คำใบ้ตัวที่ 2 เป็นตัว U อยู่ในขีดที่ 5 ใช่แล้วค่ะ Computer เป็นวิชาคอมพิวเตอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกม Hangman ที่ครูให้นักเรียนเล่นไปเมื่อสักครู่สนุกกันไหมคะ ต่อไปนะคะครูก็จะมาเข้าในส่วนเนื้อหาการเรียนการสอนในวันนี้ค่ะ ครูจะมีประโยคมาให้นักเรียนสังเกตดู นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า เด็กทั้ง 3กำลังสนทนาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กผู้หญิงคนที่ 1 พูดว่า What is your favorite subject? Favorite หมายถึงชื่นชอบหรือโปรดปราน subject ก็คือชื่อวิชา เขาถามว่า วิชาที่คุณชื่นชอบคือวิชาอะไร เด็กผู้หญิงคนที่สองตอบว่า My favorite subject is PE หรือวิชา Physical Education วิชาพละศึกษานั่นเองค่ะ วิชาพละศึกษาคือวิชาที่ฉันชื่นชอบ เด็กผู้ชายคนที่ 3 ตอบว่า I like science ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์ ใช่แล้วค่ะ ประโยคสนทนาทั้ง 3 เป็นประโยคสนทนาเกี่ยวกับสอบถามวิชาที่ชื่นชอบ นักเรียนพอจะมองกรอบสีเขียวนี้ออกไหมคะว่ามันคืออะไร มันคือตารางสอนหรือที่เรียกกันว่า timetable ใน timetable ก็จะมี daytime บอกวันเวลาไว้ชัดเจน เราลองมาดู daytime ของ Monday หรือวันจันทร์กันดีกว่าค่ะ เวลามันจะอยู่ด้านบนนะคะในกรอบสีชมพู Daytime ของวันจันทร์เริ่มจากเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีหรือ half past nine นักเรียนจะเรียนวิชา Science หรือวิชาวิทยาศาสตร์ที่ห้อง Science Lab ถัดไปในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีหรือ half past ten นักเรียนก็จะพักเบรก 1 ชั่วโมง ถัดไปเวลา 11 นาฬิกาหรือ 11 o'clock นักเรียนเรียนวิชา Math หรือคณิตศาสตร์ที่ห้อง Classroom ถัดไปในเวลา 12 นาฬิกาหรือ 20 o'clock นักเรียนพักเที่ยง ถัดไปนะคะก็จะเป็นเวลา 1 นาฬิกา 30 นาทีหรือ half past one นักเรียนเรียนวิชา Music หรือวิชาดนตรีที่ห้อง Music Room ห้องดนตรีนั่นเองค่ะ ถัดไปเวลา 2 นาฬิกา 30 นาทีและก็ 3 นาฬิกา 30 นาที half past two and half past three นักเรียนจะเรียนวิชา Art หรือวิชาศิลปะที่ห้อง Art Room ห้องศิลปะนั่นเองค่ะเราลองมาดูตัวอย่างบทสนทนาของเด็กสองคนนี้กันดูค่ะ เด็กผู้ชายถามว่า What have you got on Monday at 11 o'clock? เด็กผู้ชายถามว่าคุณทำอะไรในวันจันทร์เวลา 11 นาฬิกา เด็กผู้หญิงตอบกลับไปว่า I have got math ฉันเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เด็กผู้ชายถามต่อว่า Where do you do it? ที่ไหน เด็กผู้หญิงตอบกลับไปว่า In the classroom ในห้องเรียน พอจะเข้าใจกันไหมคะ ครูจะให้นักเรียนลองอ่านประโยคในกรอบสีฟ้าพร้อมกันนะคะ พร้อมกับตอบคำถาม true or false True ก็คือจริง false ก็คือเท็จ My name is Jack. I'm 10 years old. My favorite subject is science. Science is easy. I do science in the lab. เข้าใจไหมคะ เขาบอกว่า My name is Jack ก็คือฉันชื่อแจ็ค I'm 10 years old ฉันอายุ 10 ปี My favorite subject is science ฉันชอบวิชาวิทยาศาสตร์ Science is easy วิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ง่าย I do science in the lab วิชาวิทยาศาสตร์เรียนอยู่ที่ห้องแลบ คำถามในข้อที่ 1 นะคะ Jack is 9 year old. True หรือ false คะ ใช่แล้วค่ะ false เพราะว่าแจ็คอายุ 10 ปีก็คือ 10 year old นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 Science is difficult for Jack. True หรือ false คะ เมื่อกี้เขาบอกว่ายังไงนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ คือวิชาที่ง่ายก็คือ easy ข้อนี้ตอบ false ค่ะ ข้อ 3 Jack does science in the lab. True หรือ false คะ ใช่แล้ว true วิชาวิทยาศาสตร์เรียนอยู่ที่ห้องแลบ ข้อสุดท้ายค่ะ Jack likes science. True หรือ false คะ True จริง แจ็คชอบวิชาวิทยาศาสตร์ กลับเข้ามาในส่วนของ homework ของเรานะคะ ครูก็จะให้นักเรียนวาดภาพวิชาที่นักเรียนชื่นชอบพร้อมกับเขียนประโยค ครูมีประโยคตัวอย่างก็คือประโยคของแจ็คที่เราได้อ่านกันไปเมื่อสักครู่ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกันไปไหนนะคะ การบ้านของเราอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นในแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 และก็หน้าที่ 7 ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดควบคู่กับเนื้อหาที่ครูได้สอนไปนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนทบทวนความรู้ความเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนการสอนของเราในวันนี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจในส่วนของเนื้อหาการเรียนหรือการบ้านที่ครูได้สั่งไป นักเรียนสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามครูได้นะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตอบค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ